สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today Ranking
Ranking ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มันมากๆครับ แล้ววันนี้เนี่ยเรากลับมาในรูปแบบใหม่
ที่ทุกคนเนี่ยร้องขอว่าเอ๊ะ10อันดับอุลตร้าแมนต้องมาทีละ
กับ10อันดับฉากฟาดมันๆของอุลตร้าแมน
คือฟาดจนหลังหักฟาดจนเจ็บทุรนทุราย
จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่า ไป อันดับที่ 10 ครับ ตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ฟาดได้นิ่มมาก
หลังจากที่อุลตร้าแมนเอเนี่ยต้องไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าก๊าซเกกอนครับ ซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่ธรรมดาเลย
เพราะเขาได้มีอันไทยอยู่ข้างคอ
จึงทำให้เขาเนี่ยฟาดมันมาก พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเอ๊ะอุลตร้าแมนเอเนี่ยชักจะไม่ไหวแล้วคุณแจ๊คครับ
เพราะเขาเนี่ยสู้ไม่ได้ไงร้องทุรนทุราย
แล้วบอกว่าพอเธอพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยหน่วยพิทักษ์โลกต้องช่วยกันแล้ว
เขาเนี่ยได้มาเบนความสนใจให้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้
จนทำให้อุลตร้าแมนเอเนี่ยสามารถหาจังหวะและก็สามารถเอาชนะมันมาได้ครับถือว่าเกือบตายเลยครับอุลตร้าแมนเออันดับที่ 9 ครับผมแจ็คครับผมตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
สองมือสังหาร
หลังจากที่อุลตร้าแมนแจ็คนี่ต้องไปต่อสู้กับทวินเทลแล้ว
ครับผม
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมันชักจะไม่ไหวว่ะถึงทวินเทลเนี่ยมันจะง่อยก็ตามแต่มันก็ฟาดแจ็คตลอดเลยว่ะจะตายให้ได้โดนบางทีจะร้องจักจัก
แย่ละ แต่มันยังไม่หมดเท่านั้นนี่คุณมอส
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยสัตว์ประหลาดอีกตัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาชื่อว่าสัตว์ประหลาดกูดอนครับซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากๆแล้วก็ไปตีอุลตร้าแมนแจ็คครับอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยชักจะไม่ไหวแล้วล่ะคือมันจะตายให้ได้
โอ้ มันจ้องจะฟาดอย่างเดียว ทำยังไงเนี่ยโดนลุม
แล้วก็หายไปครับ
โอ้โห
อันดับที่ 8 ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
สะบัดสลัด
เปิดมาพางเลยสัตว์ประหลาดกากินอาละวาดทำลายสวนสนุกเละเทะเปิดเปื้อนหมดแต่ว่าอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ยไม่ยอมแน่นอนคุณแจ็คครับ
แล้วมันยังไงอ่ะ
ได้โผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่ากูจะเอาชนะมึงให้ได้พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเอ๊ะมาโดนฟาดว่ะโดนฟาดจะไปจะตายเขาเรียกว่าฟาดไม่เลี้ยงฟาดไม่นับ
โอ้โหแล้วคุณมอสได้ฟาดอีกกี่ทีแล้ว
ก็หลายทีเหมือนกันเอาซะฟ้าเหลืองเลยละแต่ละทีพอฟาดกันไปกันมาในทีก้าเริ่มโกรธแล้วไง
โอ้ เอ้ยยังไง
ก็เลยปล่อยแสงไปตุ้มตายทุกตัว
ตายห่า
ก็ถือว่าฟาดมันเหมือนกัน
ไอ้แม่เย็ด
อันดับที่ 7 ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
มั่วซั่วเหลือเกิน
หลังจากที่ยามาโตะทาเคชิเนี่ยเจอกับเพื่อนของเขาเนี่ยที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดของคุณแจ็คครับ
เป็นยังไง
เขาต้องช่วยเพื่อนของเขาแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มีสัตว์ประหลาดปลาหมึกเนี่ยโผล่ขึ้นมาครับคุณแจ็คครับ
แล้วมันยัวเยเยเต็มไปหมด
แล้วมันฟาดหน่วยพิทักษ์โลกด้วยไงจนทำให้หน่วยพิทักษ์โลกเนี่ยจะตายให้ได้แต่ว่าอุลตร้าแมน80เนี่ยไม่ยอมแน่นอนก็เลยแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมน80เพื่อเข้าต่อสู้พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเอ๊ะโดนฟาดอีกแล้ว
มันเข้าไม่ได้เพราะมันฟาดเอาฟาดเอา
แต่ว่าอุลตร้าแมน80เนี่ยพยายามสู้ต่อไปแต่ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว
ครับผม จะฆ่าอุลตร้าแมน80แล้วแต่ว่า
เพื่อนเขาเนี่ยเสือกควบคุมสติได้ว่ะ
แม่
จนทำให้เขาเนี่ยไม่ทำร้ายแล้วแต่ว่าทำให้ปลาหมึกนี่โกรธมาก
ครับผม
ก็เลยฟาดสัตว์ประหลาดตัวนั้นจนหมอบกระแตตุ๋ยแต่ว่าอุลตร้าแมน80เนี่ยไม่ยอมแน่นอนแก นี่มันเพื่อนข้าตายซะเอาหอกเนี่ยแทงเข้าไปทะลุสมองเนี่ยตายไป
โอ้โห
ก็ถือว่าอนาถมากอันดับที่6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
อย่ามายุ่งกับกู
หลังจากที่อุลตร้าแมนเนี่ยต้องเข้าต่อสู้กับโกโมล่าและพวกโกโมล่าเนี่ยมันบ้าคลั่งเหลือเกิน
เพราะมันถูกจับมา
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยอุลตร้าแมนเนี่ยชักจะไม่ไหวเหมือนกันว่ะพวกโกโมล่าเนี่ยมันแข็งแกร่งมากแรงมันเยอะกว่าอุลตร้าแมนมาก
เขามีทีเด็ดที่หางด้วย
ๆแล้วก็หาหน่วยฟาดอุลตร้าแมนแบบพอฟาดกันไปกันมาเนี่ยอุลตร้าแมนเนี่ยชักจะไม่ไหวว่ะชักจะแสบแล้ว
โอ้ เขาก็เลยดันเข้าไป
ดันอะไร
ใส่แรงกระแทกเข้าไป
แต่โกโมล่าก็ยังฟาดต่อ
โอ้
ฟาดกันไปกันมาเนี่ยเกิดรอยแดงที่ระหว่างแขนตรงสีข้างแล้วก็ตรงหัวหน่าว
ครับผม อะไรของมึงเนี่ย
มันฟาดถูกไงพอมันฟาดเสร็จแล้วมันแดง
โอเค โอเค
จนทำอุลตร้าแมนเนี่ยชักจะไม่ไหวเหมือนกันแล้วเพราะว่าพลังก็จะหมดเหมือนกันว่ะก็เลยพอปล่อยมันไปก่อนอันดับที่5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ขอสักทีหนึ่ง
หลังจากที่โพโดเลออนกูลอสเนี่ยไล่ตามโคมุงคาซึกิไปแต่ว่าคิมิยะจุนได้โผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่า
ขอแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเน็กซัส
แล้วก็ไปต่อสู้กับเพโดออนคูรอสอุลตร้าแมนเน็กซัสต้องใช้เมตาฟิลแล้วในการย้ายมิติเนี่ยไปอีกมิตินึงเพื่อทำการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดพอต่อสู้กันไปกันมาในตอนแรกเหมือนจะได้ทีนะแต่หลังๆนี่สัตว์ประหลาดเริ่มปรับตัวได้เนี่ยเริ่มมีการฟาดเล็กน้อย
นะครับ ครับ แล้วเขาเนี่ยก็ใช้มือที่เป็นหนวดเนี่ยฟาดเอาฟาดเอา
จนอุลตร้าแมนเน็กซัสเนี่ยเกิดรอยแดงช้ำตรงระหว่างไหล่บ่าและก็ลูกอัณฑะฟาดกันไปกันมาเนื้อสูอุลตร้าแมนเน็กซัสจะไม่ไหวแล้วล่ะ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนเน็กซัสจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไปแน่นอนเขาเลยใช้แรงคือท้ายในเตะปิวเลย
อ่ะ โอ้โห
แล้วก็ใช้พายุหมุนจนสัตว์ประหลาดจมดินไปแล้วก็พลังอุลตร้า
ครับ
ลูกไฟบรรลัยกัน
เด็ดทีก้าไอเวน
อันดับที่4ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
สั่งสอนให้รู้สำนึก
หลังจากที่ไดโกะเนี่ยแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ยเพื่อเข้าต่อสู้กับเพื่อนของเขาพอต่อสู้กันไปกันมาในทีก้าเนี่ยไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน
ยังไง
คือเขาเนี่ยสามารถเอาชนะเพื่อนของเขาเนี่ยได้ถึง2คนด้วยกันแต่ว่าเมียของเขาเนี่ยไม่ยอมแน่นอน
เพราะว่า
ผัวไม่มีชู้ไม่ได้คือเขาเนี่ยเอาไปเลือกทีก้าแต่ว่าเขานี้เนี่ยเมียต้องสังหารโหดแหละ
ยังไง
โดยการเอาดาบเนี่ยมาฟาด
โอ้โห
พอฟาดกันไปกันมามีการแทงสีข้างเล็กน้อย
จนทำให้ทีก้าเนี่ยบาดเจ็บทุรนทุราย
แต่ว่าทีก้าก็ยังไม่เป็นไรไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเลนะไม่ยอมไม่นอนก็คือทีก้าคือผัวเขาเหมือนกัน
ครับผม คือเอาทีเนี่ยตัวแหกเลยนะ ตัวขนาดนั้นเท่าไหร่ไอ้บ้า
ไม่ได้ทีก้าเนี่ยอาจจะแอบไป
ถ้าเกิดถามเท่าแมนไปตัดทิ้งอ่ะ
แต่ว่าเลนะเนี่ยไม่ยอมแน่นอนเขาเลยกระหน่ำยิงใส่คาเมล่าจนคาเมล่านี่โกรธมากก็เลยใช้แส้เนี่ยจะฟาดแล้วแต่ว่าทีก้าเนี่ยมากันเอาไว้
ครับผม ยังไงยังไง โอ้โห
จนทำให้ทีก้าได้รับบาดเจ็บไงแต่ว่าทำให้คาเมล่ารู้สึกว่าจะโกรธมากๆก็เลยฟาดไปอีกสัก2-3ที
โอ้โห
ฟุบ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 ทีก้าหลังขาด
โอ้โห
ตัวขาด2ท่อน
ตายแล้วเวนไอ้บ้ามั่ว
อันดับที่3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับ
เอาแม่งให้ยับ
หลังจากที่มนุษย์ต่างดาวเทมเพลเลอร์เนี่ยโผล่ขึ้นมาที่โลกแล้วท้าทายพวกพี่น้องอุลตร้าเลยว่าเขาเนี่ยจะทำลายโลกใบนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องอุลตร้าเนี่ยไม่ปรากฏตัวออกมาซึ่งพี่น้องอุลตร้าเนี่ยเขาไปกินบาร์บีคิวที่ริมชายหาด
แม่
แล้วบอกให้ทาโร่เนี่ยทาโร่วันนี้พี่เนี่ยลืมที่แปลงร่างมาเจ้าไปต่อสู้ก่อนแล้วกัน
โหพี่
หลังจากนั้นเนี่ยพี่น้องอุลตร้าเนี่ยก็ไล่โคทาโร่เนี่ยไปแปลงร่างไปต่อสู้กับเทมเพลเลอร์เพื่อล่อให้มันมาที่นี่ว่ะ
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยทาโร่ก็ได้ต่อสู้โดยการล่อให้เทมเพลเลอร์เนี่ยออกนอกเมืองแต่ว่าเทมเพลเลอร์เนี่ยรู้ไก่ว่ารู้ว่าทาโร่เนี่ยจะพาไปติดกับดักแน่นอนรอบนี้เนี่ยทาโร่เนี่ยโดนฟาดว่ะ
เออ โอ้ยังไงอะ
โดนฟาดเละเทะเต็มไปหมดพอฟาดกันไปกันมาในทาโร่เริ่มร้องว่ะ
ยังไง
ไม่ไหว
โอเค
เขาร้องแบบนี้จริงๆกลับมาคราวนี้เนี่ยโคทาโร่ในเสื้อขาดว่ะเพราะเขาได้โดนฟาดมาอันดับที่2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้โห ใช่ แซ่มหาโหด
ตอนนั้นเลยหลังจากที่มีสัตว์ประหลาดเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากทะเลเนี่ยแล้วมาทำลายผู้คนเนี่ยด้วยแส้ว่ะคราวนี้เนี่ยหน่วยแม็กเนี่ยไม่ยอมแน่นอน
เพราะมันจัดการคนบริสุทธิ์ตายไปหลายคนแล้ว
พอเกนไปต่อสู้เนี่ยโดนฟาดมาเหมือนกันว่ะหัวแสบหลังเหลือเกินแต่ว่าดันเนี่ยไม่ยอมแน่นอนก็เลยพาเกนเนี่ยไปฟาดต่อ
โอ้โห อ้อยอ้อย ครับ โอ้โห
เขาเรียกเป็นการฝึกฝนร่างกายให้เกนเนี่ยรับแส้ของเขาไปแต่เกนนี่ก็หลบกันไปกันมาไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าแต่ว่าหน้าตาเนี่ยเยเกแล้วร้องจากจากยังไม่โดนตัวกันเลยแล้วร้องบอกว่าหัวหน้าพอเถอะหัวหน้าเพราะหัวหน้าเนี่ยกำลังเครียดด้วยหลังอย่าหลบ
ครับผม โอ้โห ใช่ เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็โยนแส้ของเกนเนี่ยมาฟาดตัวเองต่อ
<laughs> อย่าเจ็บช้ำ
เขาเรียกว่าเป็นคนที่ซาดิส
วิปริตผิดเพศเหมือนคุณมอสเลย
ใช่ครับแล้วคราวนี้เนี่ยสัตว์ประหลาดเนี่ยมันอาละวาดเป็นตัวใหญ่แล้วแต่ว่าเกนเนี่ยไม่ยอมแน่นอนเขาเลยแปลงร่างเป็นเลโอ
อ่า
แล้วพอต่อสู้กันไปมาเนี่ยเอ๊ะโดนฟาดอีกแล้วคราวนี้ไม่เข็ดไม่หลาบ
เพราะเขาเนี่ยฝึกความแข็งแกร่งจากโมโรโมชิดันมาแล้วไง
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาสามารถทนการฟาดได้และก็สามารถเอาชนะไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้ไปได้ครับแหมก็ถือว่าต้องโดนฟาดก่อนถึงจะเก่งขึ้นครับ
อ่า โอ้โห ใช่
อันดับที่หนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นอุลตร้าแมนตัวไหนเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
นอนเพลเวน
หลังจากที่แจ็คชินโดเด็กเส้นของช่องเราเนี่ยไปทำการสำรวจที่ดาวอังคาร
มาอีกแล้ว
เขาไปสำรวจกันไปกันมาเจอกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ง่อยมากๆก็พอถ่ายกันไปกันมาเนี่ยไอ้กรอสเนี่ยมันมาหาแจ็คชินโดว่ะ
เขาชื่อว่า มันยังไงอะ
แล้วหลังจากนั้นแจ็คชินโดเนี่ยเสือกขาติดว่าแย่แล้ว
ยังไงเพื่อน
ไปไหนไม่ได้เลยอะ
เพื่อนเพื่อนออกมา
แต่ว่าความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่
ยังไงครับ
อุลตร้าแมนเกสได้โผล่ขึ้นมาพร้อมกับท่าอันประหลาดแล้วก็ไปต่อสู้พอต่อสู้ไปประมาณมันแยบได้สวยเหลือเกิน
สัตว์ประหลาดตาย
ยังไม่ตาย
ยังไง
สัตว์ประหลาดเนี่ยได้เอาแส้เนี่ยฟาดเข้าไปที่ลำคอจะทำให้อุลตร้าแมนเกสได้เจ็บคอ
ลูกกระเดือกหาย
เขาเรียกว่าเพิ่งกินเหล้ามาคออักเสบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนเกสก็ตาย
โอ้โห ไม่ตาย
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแจ็คชิโดก็ส่งเพื่อนไปตายแล้วอุลตร้าแมนเกสก็ฟื้นขึ้นมา
โอ้โห มีแรงฮึดแล้ว
แล้วก็สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดไปได้
โอ้โห
จนทำให้แจ็คชิโดเนี่ยปลาบปลื้มมากปลื้มมากถึงเพื่อนจะตายไปเนี่ยแต่ว่ากูไม่ตายไงให้กูรอดไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปยิ้มที่โลกต่อ
แหมก็เซฟกันต่อไป
ก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10 อันดับฉากฟาดของอุลตร้าแมนที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมคุณแจ็คครับ
หลายคนนี่ก็อาจจะสนุกสนานฮะแล้วก็มันไปกับการฟาดในครั้งนี้ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาด้วย
ครับผม
ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็อย่าลืม dislike กันไปเหมือนเช่นเคยนะ
กดสแปมกันไปกดด่าคุณแจ็คกันไปว่า หนังหมา หนังหมา
พูดถึงนางหมาก็ไปซื้อเสื้อกันได้นะทุกคนนะ
โดยตอนนี้เนี่ยเรายังขายหมดเลย
ใช่ขายได้ตัวเดียวเดือนหนึ่งเนี่ยแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่อะไรก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะ
เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่หยิ่งผยองในตัวเองมาก
ครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้วทุกคน
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ